เพิ่งเปิดใจให้สัมภาษณ์กับ PPTV บันเทิง ไปเมื่อประมาณกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ผ่านไปเดือนกว่าๆ แม่นายการะเกดเบลล่าราณี ก็มีข่าวลือซุ่มปลูกต้นรักกับทายาทหนุ่มธุรกิจหมื่นล้าน วิล ชวิณ เจียรวนนท์เรามาย้อนฟังคำพูดของแม่นายกันค่ะ โดยเราถามถึงการเลื่อนสถานะพี่หมื่นโป๊ปจากคู่จิ้นเป็นคู่จริง พอจะเป็นไปได้ไหม สืบเนื่องมาจาก เอฟ ซี อ่อเจ้าเหล่าแฟนคลับทั้งหลายจิ้นกันไม่เลิกค่ะ
ก็จิ้นได้ค่ะคิดถึงกันก็ติดตามผลงานเก่าๆของเราได้ค่ะความจริงแล้วแบบมีเบื้องหลังเยอะมากๆเลยอะค่ะแฟนๆก็เลยแบบเอออาจจะแบบชอบโมเมนต์ไปอีกอย่างเงี้ยเหรอคะ โอ้อันนี้ก็เออไม่ทราบเลยจริงๆค่ะทุกวันนี้ก็แบบเป็นพี่น้องกันร่วมงานกันแล้วก็แบบเออสบายใจแบบนี้เขาขี้แกล้งซะมากกว่าค่ะแต่ความจริงแล้วคือเขาก็แบบเหมือนใส่ใจทุกคนแหละรวมถึงทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบเพื่อนนักแสดงด้วยกันอย่างเงี้ยก็แกล้งไปเรื่อยอ่ะหาเรื่องที่แบบให้เราได้รำคาญใจอย่างเงี้ยตลอดขอบคุณมากๆนะคะที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่นตลอด
ตอบชัดเจนว่าร่วมงานกับพี่หมื่นโป๊ปแล้วสบายใจไม่มีปัญหาอ่อเจ้าเหล่า เอฟ ซี จิ้นกันต่อไปได้ แต่ตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ดันมีข่าวคนเข้าวิน มาพิชิตใจแม่นายซะแล้ว ก็เลยทำเอาเหล่าอเจ้า เอฟ ซี ที่เชียร์พี่โป๊ปบางส่วนใจสั่นรับไม่ค่อยจะได้ ก็ต้องรอแม่นายเปิดใจอีกครั้งเย็นนี้ ว่าหนุ่มวิลจะใช่พี่หมื่นของอเจ้าหรือเปล่า เอาเป็นว่ารอฟังคำตอบกัน เชื่อว่าแม่นายรักใครสบายใจและมีความสุข พวกเราก็คงรักตามได้ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ